จะให้ดูอะไร ต้นประดู่ใหญ่ ต้นประดู่ใหญ่ มองในกล้องอาจจะไม่ใหญ่นะ จริงๆมันต้นใหญ่ สองต้น ไม่รู้ประดู่พันธุ์อะไรนะ เม็ดมันหล่นเต็มเลย เดี๋ยวให้ดูเม็ด เม็ดเป็นแบบนี้ ท้ายเม็ดต้นประดู่ นี่เม็ดมันเป็นอย่างนี้นี่ แต่มันเพาะยากนะ คนไม่เคยเพาะ เม็ดหล่นเต็มเลยนี่ มันมีวิธีการเพาะ คนเพาะไม่เป็นมันก็ไม่เกิด